คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนักเขียนท่านหนึ่ง ซึ่งหลายๆคนคงได้คุ้นเคยกันนะครับ ว่าจริงๆเขามีฉายาว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นนะลูกไม้หล่นใต้ต้นเนี่ยมีความหมายว่ายังไงหลายท่านคงทราบดีนะครับ เพราะว่านักเขียนที่ให้เกียรติมาคุยกับเราในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ใครอื่นครับ ก็คือ ทายาทของอาจารย์ประภัสสรเสวิกุลนะฮะซึ่งเป็นอดีตนายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยด้วย แล้วท่านยังเป็นบุคคลที่ทำให้ผลงานเขียนหลายๆชิ้นเป็นที่รู้จักมากมาย วันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากคุณชาครีย์นรทิพย์ เสวิกุลหรือคุณกอล์ฟครับซึ่งจะมาพูดคุยกับเราในหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าท่านทำงานด้านต่างประเทศเนี่ยนะครับทำให้มีโอกาสได้ไปเดินทางไปต่างประเทศอยู่เป็นประจำนี่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าผลงานของท่านเนี่ยส่วนมากแล้วจะมีกลิ่นอายของ ความเป็นต่างประเทศ ความเป็นต่างแดน ซึ่งตรงนี้ต้องถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งของคุณก๊อฟที่ได้ไปยังสถานที่จริงๆ ในดินแดนจริงๆเนี่ยนะครับทำให้สามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้ใกล้เคียงหรือพูดง่ายๆว่าเป็นภาพที่ไม่ต้องเปิด Google นะฮะคุณผู้ฟังครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้คุณก๊อฟอยู่ในสายกับเราแล้วครับ เราจะไปพูดคุยกันในประเด็นต่างๆนะครับสวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
ครับ ขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์แล้วก็ทางรายการสมาคมนักเขียนด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับ เช่นกันครับอ้าวคราวนี้เราก็จะมาเริ่มต้นก่อนนะ คือผมละเกรงๆนะคุณกอล์ฟครับ เพราะว่า ลูกไม้หล่นใต้ต้นเนี่ยเรียกว่าไม่ใช่ลูกไม้ธรรมดาลูกใหญ่ด้วย <laughs>
<laughs> ลูกใหญ่นี่คือตัวอ้วนใช่ไหมครับ
หาไม่ได้ <laughs> ก็จะถามคุณก๊อฟก่อน
ครับผม
เพราะว่าเท่าที่ ตรวจสอบดูเนี่ย เท่าที่ค้นคว้าดูเนี่ยนะครับ คุณก๊อฟเขียนงานมานานนะฮะ ตั้งแต่สมัยเป็น เอาง่ายๆว่าตั้งแต่ เป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นเลยทีเดียวใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับก็คือก็ต้องเท้าความขออนุญาตเท้าความนะครับอาจารย์ครับก็สมัยเด็กๆกันนะฮะ
ครับดีครับ ครับ
ที่บ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนะครับว่าให้มีกระดาษมีปากกามีดินสอไว้ใกล้ๆมือเสมอนะฮะ
ครับ อืม
เนี่ยเวลารู้สึกอะไรรู้สึกยังไงก็ให้ถ่ายทอดลงไปในหนังสือในกระดาษแผ่นกระดาษนั่นนะฮะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโกรธเวลาน้อยใจเวลาเสียใจก็จะได้แผ่นกระดาษเนี่ยเป็นที่จะ รองรับนะครับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกต่างๆเสมอมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับผม
ครับ ครับ
นะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจากบางทีก็แค่คำคำเดียวประโยคประโยคเดียวมันก็ค่อยๆต่อเติมเสริมแต่งขึ้นมานะฮะจนเป็นเรื่องเป็นราวบ้างจน มีเนื้อเรื่องมีเนื้อความต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับนั่นก็คือจุดเริ่มต้นจริงๆนะครับผมครับ
อืม ครับ อืมเนี่ยครับความเป็นครอบครัวนักเขียนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เติบโตมาในภาวะแบบนี้เนี่ยก็จะเข้าใจดีนะครับบางคนเขาบอกว่าเขียนหนังสือเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยเริ่มจากเขียนคำคำเดียวก่อนอย่างที่คุณก๊อฟว่าเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆ
ครับผม
ขยายออกไปนะและคราวนี้เนี่ยก๊อฟเขียนเป็นจริงเป็นจังหมายถึงว่ามีการส่งไปลงวารสารนิตยสารอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับผมครับก็สมัยก่อนนะครับก็คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งไป เป็นเด็กนักเรียนประจำนะฮะเด็กหอที่นิวซีแลนด์นะครับผม
อืม ครับผม
นะครับ ครับผมคราวนี้เนี่ยก็ช่วงนั้นก็อยู่ในวัยประมาณ10 14นะฮะก็วัยเป็นวัยรุ่นนะครับก็เขียนกลอนเปล่านะครับ
อืม ครับ อา
มาลงที่นิตยสารเธอกับฉันสมัยนั้น
ครับผม
ก็เป็นนิตยสารนะฮะที่โด่งดังนะครับ
ใช่
นะฮะ ก็เขียนกลอนเปล่ามาด้วยความหวังว่าทางนิตยสารจะกรุณาลงในหน้ากลอนให้นะฮะ
ครับ
นะครับปรากฏว่าทางนิตยสารก็กรุณามากลงในส่วนของที่เป็นหนังสือจากผู้อ่านเป็นจดหมายจากผู้อ่านจดหมายทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมครับผม
<laughs> ก็เลยมีคนเขียนก็เขียนกลับไปหาผมที่ทางนิวซีแลนด์ตอนนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ
อ๋อครับผม
ก็เลยเป็นเรื่องแรกๆที่ได้มีการ รู้จักกับผู้อ่านจาก
ครับ
การผลงานการเขียนอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมเออตั้งแต่เราเป็นนักเรียน high school เลยใช่ไหมครับตอนนั้นน่ะอืม
ใช่ใช่ครับประมาณ14นะครับผมใช่ครับ
ครับผม ครับผมครับครับ
ครับผม
โอ้โฮน่าอัศจรรย์มากนะครับแต่คราวนี้เนี่ยนะพูดถึงเนี่ยโอเคเราก็ได้เปิดตัวกับนิตยสารซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยถือว่าเธอกับฉันดังมากอะนะครับดังมากแล้วก็เป็นขวัญใจวัยรุ่นเลยแหละนะนักวัยรุ่นคนไหน
ครับ ครับผม ครับผม
ไม่เคยไม่รู้จักนิตยสารนี่ก็แปลกแหละนะครับแล้วก็
ครับ
มีนักเขียนดารงดาราหลายคนที่เติบโตมาจากนิตยสารนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับผมครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้เขียนเรื่องสั้นนะฮะ
ทีนี้ ครับ ครับ
ก็มีโอกาส ได้ลงเรื่องแรกที่ได้ลงก็คือ ที่นิตยสารสตรีสารนะครับผมที่คุณ
อ๋อ
ย่าบกนิรวรรณปิ่นทองได้กรุณา
ครับ ครับ
ได้ดูให้นะครับตอนนั้นก็เป็นเรื่องสั้นเรื่องแรกที่ได้รับการตีพิมพ์นะฮะครับผม
ครับผมอืม อืมอืมครับแล้วหลังจากนั้นก็ลงในนิตยสารต่างๆอื่นๆอีกด้วยใช่ไหมครับครับผม
ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับ
เออ รวมเล่มเมื่อไหร่พอจะจำได้ไหมว่ารวมเล่มครั้งแรกนี่เมื่อไหร่ครับ
ครับอาจารย์ อ๋อรวมเล่มครั้งแรกเนี่ยเป็นเรื่องสั้นนะฮะ
ครับ
นะครับก็จะเป็นที่เขียนรวบรวมจาก เนี่ยครับอย่างที่เรียนก็คือนิตยสารต่างๆนะฮะ
ครับ
ชื่อชุดแผ่นกระดาษนะครับปลายปากกาและก็อารมณ์นะฮะ
อา ใช่ ครับ
อันนี้เนี่ยก็น่าจะ ช่วง น่าจะสัก22มั้งครับผมน่าจะ
ครับผมอืมอืม
22ครับผมครับนะฮะ
อืม
ก็เป็นเรื่องราวของที่บอกเล่าความรู้สึกนะครับของเด็กชายวัยรุ่นคนหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ที่เรียนรู้ว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยกำลังเผชิญประสบพบเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อืมครับ อา
นะฮะกลับไปอ่านตอนนี้ก็เขินครับ
<chuckles> อืมมันเป็นภาวะแบบนั้นเป็นช่วงเวลานั้นน่ะนะครับเออ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ครับครับผมครับ
นะ อืมน่าสนใจนะครับคุณผู้ฟังหลายๆท่าน
ครับผม
น่าจะเคยได้อ่านนะครับแล้วก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังพอมีอยู่ ในท้องตลาดอยู่นะครับท่านใดสนใจก็ขอลองดูนะครับ คราวนี้มีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะถามคุณก๊อฟว่าการเขียนเนี่ยถือว่าเป็นงานอดิเรกก็แล้วกันนะเพราะว่าเราก็ทั้งเรียนทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ด้วยเนี่ยคงไม่ใช่งานหลักใช่ไหมครับหรือยังไง
ใช่ครับคือผมก็เรียกพยายามเรียกผมก็เรียกตัวเองว่าเป็นนักอยากเขียนนักชอบเขียนมากกว่านะฮะ
ครับครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็ ไม่อย่างที่อาจารย์ว่านะครับก็ไม่ได้ทำด้านการเขียนเป็นงานหลักเพราะจริงๆผมรับราชการเป็นอยู่กระทรวงต่างประเทศเป็นนักการทูตนะครับผม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ นะครับก็เหมือนคุณพ่อเลยฮะเดินตามคุณพ่อเรียกว่าทุกย่างก้าวนะครับทั้งเรื่องข
อืม ครับ <chuckles> ครับผมเออ
องอาชีพทั้งเรื่องของงานเขียนนะครับผม
ครับครับเออ
ครับ ครับผมแต่ก็เขียนมาโดยตลอดนะฮะด้วยความ รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ยังมีอะไรที่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกเล่านะครับให้กับท่านผู้อ่านนะฮะหรือว่ามุมมองต่างๆที่เราอยาก
อืม ครับครับ
จะนำสู่ ความรู้สึกนะครับหรือความคิดความอ่านของท่านผู้อ่านอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากจะแบ่งปันนะครับง่ายๆครับผม
ครับผม อา ดีครับแล้วก๊อฟเริ่มจับงานด้าน Non-fiction ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ครับผมก็จริงๆเนี่ยก็ประมาณสัก5 ปีที่แล้วนะครับผม
ครับ ครับ
นะฮะ non-fiction เนี่ยก็คือทางได้รับความกรุณาจากทางสำนักพิมพ์ยิปซีนะครับว่าทาบทามให้แปลหนังสือประวัติศาสตร์ตุรกีนะครับ
ครับ ครับครับ
ของศาสตราจารย์ดร.นอร์แมนสโตนซึ่งก็เป็นหนังสือที่เรียกว่า เป็นไบเบิลเล่มหนึ่งนะฮะเรื่องความสัมพันธ์นะฮะของตุรกีนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็อย่างที่เรียนก็คือต้องเรียนตามตรงว่าไม่เคยทำมาก่อนก็ยังเรียนทางผู้บริหารของสำนักพิมพ์ยิปซีไปว่า ไม่เคยแปลงานแบบนี้มาก่อนอย่างเงี้ยนะฮะแต่ทางท่านผู้บริหารก็มองว่าผมอยู่ที่ตุรกีนะฮะอยู่ที่ตุรกีแล้วนะครับก็น่าจะแล้วก็ตอนเด็กๆก็เคยอยู่ตุรกีสมัยที่คุณพ่อประจำการอยู่ที่นั่นนะฮะ
อืมอืม ใช่ ใช่ ครับครับ
ก็น่าจะมีความรู้นะครับหรือว่าเข้าใจในบริบทต่างๆนิดนึงนะครับก็เลยลองรับ
อืม
มาทำดูนะครับผมครับนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการแปลnon-fiction
ครับ ครับผม เออ
นะครับผม
ครับจากนั้นก็ตามมาอีกหลายเล่มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> ก็จากนั้นก็
ครับผม
ทางพอแปลเรื่องประวัติศาสตร์ตุรกีเสร็จนะครับทางสำนักพิมพ์ยิปซีก็บอกว่าก็
ครับ
อยากให้ลองเขียนเกี่ยวกับจักรวรรดิออตโตมันดูนะฮะลองรวบรวมเรียบเรียงดู
อา อา ครับผม
นะฮะซึ่งก็จะเป็นคือจากคนที่โตมาจากเขียนเรื่องสั้นแล้วก็นี่นวนิยายแนวรักๆนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนหมวกตัวเองมาเขียนในเรื่องของประวัติศาสตร์ทางวิชาการมากขึ้นนะฮะ
อืม ครับผมอืม
ก็ต้องใช้เวลาค้นคว้าข้อมูลแล้วก็สกัดออกมาก็ประมาณปีหนึ่งครับผมนะฮะกว่าจะออกมาเป็นเล่มประวัติศาสตร์
ครับผม
ออตโตมันครับผมนะครับ
ครับผมนะฮะนี้แทรกท่านผู้ฟังไว้นิดหนึ่งนะครับออตโตมันเนี่ยเป็นจักรวรรดิใหญ่นะฮะแล้วก็สำคัญมากทีเดียวมีบทบาทมากๆในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ยุโรปแล้วก็ประวัติศาสตร์โลกเลยทีเดียวนะครับแต่ไงก็ตามครับความยิ่งใหญ่ของออตโตมันนั้นก็เป็นไปตามความเป็นไปของโลกมีขึ้นก็มีลงนะฮะแต่ว่าในช่วงที่เขาขึ้นจริงๆเนี่ยในช่วงที่จักรวรรดิรุ่งเรืองจริงๆเนี่ยส่งผลอย่างมากเลยนะฮะทั้งทางด้านของอิทธิพลทางภาษาศาสนาวัฒนธรรมอะไรต่อมีอะไรลองไปอ่านดูนะครับคุณก๊อฟครับคราวนี้ผมอยากจะถามอีกต่ออีกนิดนึงครับว่าที่ก๊อฟได้มีโอกาสไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เยาว์วัยเนี่ยนะครับได้ติดตามคุณพ่อไปประเทศนั้นประเทศนี้และแม้แต่ตอนที่ทำงานเองก็ยังได้ไปรับราชการอยู่ที่ต่างประเทศมาโดยตลอดเนี่ยอยากจะถามว่าส่วนหนึ่งมีผลไหมต่อการที่เราจะขีดจะเขียนอะไรแล้วก็เราใช้บรรยากาศใช้ฉากใช้ตัวละครอะไรใน
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
สิ่งที่เราได้ไปพบเห็นเนี่ยมีส่วนไหมครับ
ผมเรียนว่าคิดว่าสมัยก่อนเนี่ย จะมีส่วนอย่างมากนะฮะสมัยก่อนที่จะมี
ครับ
YouTube นะฮะสมัยก่อนที่จะมีอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ ครับ
การได้ไปต่างประเทศจริงๆเนี่ยมันก็เป็นการเปิดโลกทัศน์อย่างแท้จริงนะฮะนะครับ
ใช่ครับ
ได้ไปสัมผัสสมมติไปต่างประเทศได้สัมผัสอากาศหนาวใช่ไหมฮะได้ขึ้นรถไฟได้เดินทางนะฮะได้รับประทานอาหารที่ท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม ใช่ ครับผม ครับ
นะครับแต่พอเป็นยุคของWorld Wide Web นะฮะยุคของที่มีการเชื่อมต่อกันแทบจะเรียกว่าวินาทีต่อวินาทีเนี่ยจริงๆความได้เปรียบตรงนี้ก็เหมือนจะหายไปนะครับเพราะจริงๆตอนนี้แทบไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศก็สามารถที่จะดูนะสามารถที่จะศึกษาซึมซับนะครับหรือดูบรรยากาศของประเทศที่เราอยากไปนะฮะจาก
ครับ อืม ครับ
YouTube จากวิดีโอจากอะไรมากมายนะฮะมีอยู่มากมายในอินเทอร์เน็ตนะครับผม
ครับ
นะฮะเห็นเนี่ยก็ในระดับหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสมัยก่อนที่ผ่านมาครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับอาจารย์
อืม ครับครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันชดเชยกันไม่ได้ใช่ไหมระหว่างความรู้สึกจริงๆที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้ไปสัมผัสของจริงอะครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับคือผมว่าจริงๆมันก็ในระดับหนึ่งอะนะฮะคือได้เห็นทาง YouTube ก็ระดับหนึ่งแต่เมื่อไปถึงจริงๆเนี่ยได้ไปสูดอากาศของเมืองที่เราเขียนถึงนะฮะหรือไปเดินบนท้องถนนที่เราจินตนาการถึงนะครับหรือว่าได้กินอาหารที่เราเห็นแต่ภาพเห็นแต่วิดีโอ
ครับ ใช่ ใช่ ครับ ครับ ครับ
ได้เรียนรู้ได้รู้ว่ารสชาติจริงๆแล้วมันอาจจะมันไม่ได้เหมือนกับที่เราคิดไปหรือเหมือนกับที่เขาบอกว่าแต่ละคนก็จะมีใช่ไหมการนำเสนอออกมาในรูปแบบของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองก็
อืม อืม ใช่ครับ
ไม่มีอะไรแทนที่ได้ครับอาจารย์ครับผมอันนี้ครับใช่ซึ่งเรื่องเหล่านี้วัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยจริงๆใช่ไหมฮะคือเราก็ต้องไปค้นหาใช่ไหมฮะ
อาใช่ๆอืมๆ ครับ ครับ
คือบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้มีการเขียนไม่ได้มีการบอกเล่าหรือไม่ได้มีการอธิบายไว้นะเราไปเจอเองถึงได้รู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการเดินทางไปในที่นั้นๆก็เหมือนกับเป็นการ เปิดโลกทัศน์เราเป็นการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลาอาจารย์นะฮะครับผม
ครับ ครับ เออเออน่าสนใจครับเพราะว่าตรงเนี้ยคุณผู้ฟังและนี่คือสิ่งที่ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอ้าวก็เปิดยูทูบดูกูเกิลเดี๋ยวมันก็ให้ข้อมูลมาใช่ครับนั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอย่างที่คุณก๊อฟพูดมาเนี่ยนี่คือของจริงครับการได้ไปสัมผัสกลิ่นอายจริงๆได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆนะฮะร้อนหนาวเป็นยังไงผู้คนเป็นยังไงเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็น
ครับ ครับ
เรียกว่ากำไรชีวิตที่ เคยมีนักเขียนท่านหนึ่งครับนักเขียนผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านก็ มีลักษณะคล้ายๆกอล์ฟเนี่ยนะครับก็คือท่านติดตาม
ครับผม
คุณพ่อท่านซึ่งเป็นนักการทูตเช่นกันนะฮะไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เล็กๆเหมือนกันนะครับแล้วท่านก็ได้เอาบรรยากาศเหล่านั้นล่ะครับมาเขียนเป็นนิยายจนกระทั่งโด่งดังมีชื่อเสียงอยู่จนทุกวันนี้และก็ได้รับความนิยมเรื่อยมานะครับคราวนี้ก๊อฟครับผมอยากจะขอให้ก๊อฟช่วยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเขียนเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ
ครับ ครับผมก็ของในส่วนของผมนะฮะอย่างที่อาจารย์ทราบนะฮะก็คือผมก็เป็นข้าราชการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ประเด็นหลักๆที่มักจะได้รับการถามไถ่ตลอดเวลาก็คือ บริหารจัดการเวลาอย่างไรนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับอันนี้ก็ เป็นประเด็นที่ได้รับการสอบถามบ่อยนะครับ
ครับผม
ก็ อันนี้ผมก็เรียนรู้จากคุณพ่อโดยตรงนะฮะนะครับเพราะตอนเด็กๆก็เห็นท่านทำงาน
ครับ
เหมือนกันนี่เลยฮะก็คือเป็นข้าราชการเป็นนักการทูตนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นนักเขียนด้วยก็ของคุณพ่อเนี่ยก็จะตื่นเช้ามากนะครับ6 โมงเช้าตี
ครับ
5 6 โมงเช้าเนี่ยแล้วก็มาตื่นมาทำงานเขียนก่อน
ครับผม
นะฮะแล้วก็8 โมงก็ค่อยไปทำงาน
อืม
พอตอนเย็นนะครับตอนเย็นเลิกงานเสร็จนะฮะท่านก็กลับมา แล้วก็มาทำงานเขียนต่อนะครับ
ครับ
ดังนั้นเวลามีใครถามเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านก็เป็น นักเขียนนักการทูตนะครับเต็มวันแต่เป็นนักเขียนเต็มคืนนะฮะนั่นก็คือนิยามที่ท่านให้ไว้นะฮะ
อ๋อ ครับๆ
ซึ่งผมก็ดำเนินรอยตามแล้วอย่างนั้นนะฮะก็คือช่วง เวลาทำงานก็คือเป็นนักการทูตนะครับเป็นข้าราชการตอนเย็นซึ่งเป็นเวลาของเรานะครับเราก็ใช้เวลานั้นเนี่ยมาเป็นนักเขียนครับผมมาเขียนงานนะครับครับผม
ครับ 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 อื มๆๆครับแล้วปกติเนี่ยเราทำอย่างงี้โดยตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ทำมาโดยตลอดนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ถึงขนาดถึงขั้นคุณพ่อที่บริหารเวลาได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะของผมก็ยังแบบยังขี้เกียจบ้างขอดู
ครับผม
YouTube ดูฟุตบอลดูอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะครับแต่คุณพ่อก็จะมีระเบียบเป็นตัวเองมากกว่านิดนึงครับผมนะครับ
เออ ครับผม
นะฮะ
นะคือคุณผู้ฟัง
ครับผม
นี่คือเคล็ดลับของคนทำงานนะที่บอกว่าคืองานในหน้าที่ก็ต้องทำอะแต่งานที่เป็นความสร้างสรรค์เป็นใจรักที่อยากจะทำก็ต้องทำด้วยเช่นกันนี่คือแนวทางหนึ่งนะฮะน่าสนใจนะครับลองบริหารจัดการดูนะผมจำได้ว่ารายการของเราเนี่ยนะครับเคยคุยกับนักเขียนหลายท่านท่านก็บอกว่าต้องตี 3ตี 4เหมือนกันนะแต่หลังๆมาเนี่ย
ครับผม
สุขภาพร่างกายไม่ค่อยอำนวยก็อาจจะต้องเขียนช่วงหัวค่ำแทนอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะต้องตื่นเช้ามากอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นความเรียกว่าเป็นแนวทางของแต่ละท่านซึ่งก็ ผู้ฟังน่าจะนำไปปรับใช้ได้นะครับ
เรียนอาจารย์ต่ออีกนิดนึงนะฮะนะครับ
ครับผม ครับ
ก็แน่นอนว่าเวลาทำงานเนี่ยก็คือบางทีใช่ไหมฮะเราก็ทำงานอยู่แล้วมันก็เกิดความคิดเกิดไอเดียขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อันนี้เนี่ยก็เคยมีคนถามผมถามคุณพ่อเนี่ยฮะคำคล้ายๆกัน ว่า เคย เขียนงานช่วงที่ทำงาน
อ๋อ
ข้าราชการอยู่ไหมอะไรเงี้ยคือมันแบ่งได้อย่างนั้นเต็มที่เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งแน่นอนเนี่ยบางทีเรานั่งทำงานอยู่เกิดมีไอเดียเกิดปิ๊งความคิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
ฮะฮะฮะ ครับ ครับผม
เราก็เอาก็หยิบสมุดโน้ตขึ้นมาจดไว้นะฮะจดไว้จดความคิดนั้นไว้แล้วค่อยไปบ่มต่อ
ครับ ครับ อืม
ก็อย่างนั้นนะฮะก็คือเป็นการบริหารจัดการเวลาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออีกสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อเป็น
อืม
ต้นแบบนะฮะแล้วก็ ผมก็ยึดมาตลอดก็คือการให้เกียรติกับตัวเองนะฮะให้เกียรติกับตัวเองให้เกียรติกับงานที่เราทำแล้วให้เกียรติกับผู้อ่าน
ครับ อืม อืม
เพราะเนี่ยถ้าเราไม่ได้เกียรติกับตัวเองอย่างเช่น เราทำงานอยู่ตอนกลางวันนะฮะทำงานราชการอยู่แต่เอาเวลามาเขียนนิยายด้วยนะ
ครับ
หรือว่าตอนกลางคืนแต่เราก็
ครับ
อะไรฮะก็ไม่ได้เกียรติกับตัวเองก็เขียนแต่สักๆจะส่งเขียนให้จบๆไปอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
นั่นก็มันส่งผลกระทบนะฮะมันส่งผลกระทบต่อตัวเองต่อตัวเราเองต่อผลงานที่เขียนออกมาแน่นอน
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ หลักๆที่ยึดเป็นแนวทางก็คือให้เกียรติกับตัวเองให้เกียรติกับงานที่ทำไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานเขียน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ให้เกียรติกับผู้อ่านนะครับ
ครับ
นี่ก็คือปรัชญาที่คุณพ่อได้สอนไว้แล้วก็ยึดมาผมก็ยึดมาตลอดครับผม
อืมสุดยอดเลยครับเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังลูกไม้หล่นใต้ต้นนะฮะจริงๆเนี่ยก็คือเป็นหน่ออ่อนๆที่เติบโตมาพร้อมที่จะแผ่กิ่งก้านสาขาช่วยทำให้ เรียกว่าเอาเฉพาะในแง่วงการวรรณกรรมของเราเนี่ยต้นไม้ต้นนี้พร้อมที่จะแผ่กิ่งก้านสาขาแล้วก็ช่วยเสริมให้วงวรรณกรรมของเราเติบโตไปอีกตรงนี้ไม่ใช่การชมต่อหน้านะครับคุณก๊อฟครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกได้ว่านี่แหละครับคือการหล่อหลอมของครอบครัวโดยเฉพาะครอบครัวของนักเขียนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราได้มาคุยกันในวันนี้และคุณก๊อฟครับตอนนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะฮะจริงๆเนี่ยรายการของเราในเวลาเรามีเยอะนะฮะแต่ว่าก็เกรงจะรบกวนเวลาพักผ่อนใน วันพักผ่อนไป ขอรบกวนอีกนิดนึงครับว่าตอนนี้ในช่วงท้ายของรายการเนี่ยเราอยากจะขอข้อคิดเห็นหรือว่าขอคำชี้แนะนะจะเรียกว่าเป็น
ครับผม
ข้อคิดเห็นเป็นคำแนะนำจากนักเขียนคนหนึ่งต่อนักเขียนหรือนักอ่านที่อยากจะฟังเราด้วยนะครับ
ครับครับขอบคุณอาจารย์ครับผมก็ในฐานะที่ผมก็อย่างที่เรียนคือจะเป็นนักชอบเขียนนักอยากเขียนนะฮะนะครับก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเขียนนะครับคือแน่นอนว่าในชีวิตของพวกเราเนี่ยก็ต้องเจอเรื่องผิดหวังบ้างนะบางทีเราเขียนไปแล้วต้นฉบับเราก็
ครับผม
ไม่ได้รับการพิจารณาจากนิตยสารนะครับก็ดีหรือ
ครับ
บางทีเนี่ย ฟังอาจจะมีคนที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนี่เป็นเรื่องปกตินะครับเราไม่สามารถทำให้ทุกท่าน
ครับ
ชอบใจพอใจผลงานได้นะฮะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่างที่เรียนก็คือเราให้เกียรติตัวเองนะครับในฐานะคนเขียน
ครับ ครับ ครับ
ให้เกียรติผลงานก็คือเขียนอย่างเต็มที่สุดความสามารถนะฮะและให้เกียรติผู้อ่านคือเขียนด้วยการเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูล
ครับผม
ไม่ว่าจะถ้าสมมติถ้าในกรณี non-fiction คือให้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลที่ ถูกต้องนะครับเราตรวจสอบมาแล้วว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นข้อมูลเท็จนะฮะแล้วอันนี้ก็คือการเตรียมตัวการให้เกียรติผู้อ่านนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
หรือถ้าเป็นในฐานะนักเขียนนิยายก็คือ กลั่นกรองนะครับความรู้สึกนะฮะ
ครับ
ก็กลั่นกรองเรื่องราวต่างๆออกมาบอกเล่าอย่างสวยงามนะครับอย่างวิจิตรนะฮะแล้วก็แฝงไว้ด้วยข้อคิดเห็นนะครับ
ครับ อืม
ที่เป็นประโยชน์นะฮะผมคิดว่านี่แหละครับนี่คือสิ่งที่เรานะครับสามารถทำได้ในบทบาทของนักเขียนนะครับผมครับ
ครับ ครับเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังครับสำหรับคำแนะนำตรงนี้นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็การให้เกียรติตัวเองการให้เกียรติผู้อ่านการให้เกียรติสิ่งที่เราเขียนนะครับนี่คือประเด็นที่สวยงามเป็นประเด็นที่สำคัญที่เราได้จากการพูดคุยกันในเวลาสั้นๆกับคุณชาครีย์นรทิพย์ เสวิกุลหรือคุณก๊อฟในวันนี้ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณก๊อฟอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราแล้วก็โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสนะฮะเราก็คงจะได้พูดคุยกันอีกนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เขียนงานต่อไปเรื่อยๆเขียนงานดีๆออกมาให้เราได้อ่านเรื่อยๆนะครับ
ครับอาจารย์ ครับผมกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณสมาคมนักเขียนขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับผมครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับผม
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมอำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการโดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 910 9565 หรือที่อีเมล writerassocenter@gmail.com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ